สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศ ท้องนาครับผมฝนครึ้มครึ้มเมฆ อืม เด็กเสียงเด็กแว้น <laughs> บรรยากาศท้องนาสีเขียว ดูครับผมเมฆเริ่มครึ้มมาแล้ว วันนี้เมฆสวยมากเลยยามเย็น โอ้ยเมฆเป็นลูกเป็นลูกอะไรเนี่ยสวยมากเลยครับผม สวยงามมากเลย รูปอะไรเนาะ โอ้ เมฆสีขาวเป็นก้อนเลย สวยงามมากๆเลย เป็นอะไรที่ชอบมากเลย กับบรรยากาศแบบนี้สวยงาม ครึ้มมืดมาเลยครับผม มืดมาก โอ้แมงปอบินเต็มเลยแมงปอ เต็มท้องนาเลยแมงปอ บรรยากาศ สดชื่นมากสบายตา เมฆก็สวย เมฆสวยงามมากๆเลย ลมก็เย็นกำลังดีเลย แมงปอฝูงเบ้อเร่อเลย แมงปอ โหบินเล่นเล่นอะไรอ่ะ เป็นฝูงเลยแมงปอ ใหญ่มาก ฝูงแมลงปอ ตัวเบิ่มเลย ตัวใหญ่มาก ทำไมมันบินอยู่ที่เดียวเป็นฝูงเลย <coughs> เมฆเริ่มหาย สวยมากเลยเมฆก้อนนี้ อย่างนี้มืดครึ้มเลย ฝั่งนี้แจ้ง ฝั่งนี้มืด น้ำเต็มสระครับผมรอบ บรรยากาศ ชมวิวบรรยากาศท้องนาบ้านนอกนะครับผม สบายตาเลย บรรยากาศเย็นแบบสดชื่นนะมันเย็นแบบ ดูนะครับฝูงนกบิน โอ้มืดตึ๊บเลยอะฝูงนกเบ้อเร่อเลย นี่ครับผมธรรมชาติ ได้สูดอากาศแบบ สดชื่น นี่ครับผมฝูงนกตัวใหญ่ นกอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่มาก ฝูงตัวเบ้อเร่อเลย <coughs> บินกลับ น่าจะบินกลับรังแล้วมั้ง หรือบินวน หาทำเลลงว่า ใหญ่มาก ข้าวก็โตเร็วๆ มืดตึ๊บฝั่งนี้แจ้งโล่งฝั่งนี้มืดตึ๊บเลย ฝนจะตกไม่ทั่วฟ้า แต่ถ้าลมมาก็เมฆก็หายฝนก็ไม่ตกอีก <coughs> มืดตึ๊บ โอ้เมฆก้อนนู้นก็ไปเร็วเหมือนกันนะ ไปทางโคกสำโรงบ้านหมี่นะ น่าจะลมแรงมากเลยลมบนนะ นี่มืดตึ๊บเลย <laughs> ฝั่งนี้มืดหัวอากาศแบบเย็นเย็นเย็นเหมือนฝนตกอะ เย็นแบบละเอียดไงเหมือนเหมือนไอน้ำอะไอฝนอะ เย็นแบบประมาณนั้นเลย หรือมันตกแล้วก็ไม่รู้ฝน บรรยากาศยามเย็นที่ท้องนา พามันเดินชมท้องนาผมยามเย็น สูดบรรยากาศ ดูเมฆสวยๆ ลมก็เย็นแบบ นี่นะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมพามารับชมบรรยากาศท้องนายามเย็นนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย